สวัสดีพี่น้องป้องปายชาว YouTube พี่น้องชาวเพจ มาหาลูกพี่มื้อนี้ลูกพี่แล้วขึ้นขึ้นโคกแล้วเราบ่ลงบ่อแล้ว แล้วขึ้นโคกมาหา ตักทรายแล้ว แกเบื่อหินแล้วเพราะว่ายังไม่ลูกค้ายังบ่ต้องการลูกค้าต้องการทราย เราเห็นอย่างที่เราปรับให้หน้าพื้นนาแกเอง ปุ่นดินสต็อกด้วยพี่น้อง อันนี้ทรายด้วยนี่แกสต็อกทรายไว้ อันฟังนี่หิน นี่นี่ฟังนี่ นี่ นี่สองกองข้างล่างนี่กองใหญ่ๆนี่ หินทั้งสองกองเลยใครต้องการสต็อกไว้ให้รอลูกค้าเรียบร้อย มีทั้งหินทั้งทราย มักแบบทรายก้นหินทรายก้นบ่อก็ได้ มักแบบหินเป็นก้อนก็ได้ มีหมด หรือมักดินลอกหน้ากันนี่แหละดินลอกหน้านี่กำลังลอกอยู่นี่ ลอกหน้าไปดินาเราเองนั่นแหละหน้าแกเองนั่นแกลอก เราไม่ได้ใช้ไปเลย อู้เรามาแต่มองเขาเขียวๆบน สองไห้แล้วก็สามสี่หลอกมานี่ ตูดระเบิดติบิ๊กตัว บิ๊กตูดตูดระเบิดติ โอ้ โอ้ยยกยกยกไปแล้ว อาจารย์ใหญ่บิ๊กตูเท่านั้นก็ได้ เฮ้ยน้ำสาจะเรียกว่าแมคโครย่างมึงเด้อ มือดีย่างมึงเด้อลูกพี่ น้ำลึกหรือเปล่าสาเจ้าเดี๋ยวคือว่าสาจะขุดลึกแก แกว่าแกว่ารถ แกรถแมคโครลงไปทางใต้เด้อรถคันนี้เอาลงไปในก้นบ่อพุ่น จับยกขึ้นมาแล้วว่า เฮ็ดให้เบิ่งอีกแล้ว เอาไป ไป เข้าใกล้พูดว่า นะ เอฟ ซี มักแบบใกล้ๆแล้วว่า เฮ็ดคมคักหลายเดี๋ยวคุยมันมันสิพัง อ่ะ เอาคมคักหลายเอาละ ฮีดคักฮีดแน่ อืม เบิ่งใกล้ได้อบ่เห็น เอาประมาณนี้พอดี บ่เห็นอย่างที่บ่เห็นโตรถเห็นแต่บุงกีมัน เดี๋ยวสิเซเว่ไอ้หน้าเราหลอกให้เบิ่งไหมเบิ่งภาพกว้างๆเราหลอกหน้าเพียงดีๆพี่น้อง สนใจติดต่อเรามาได้เด้อใครต้องการลอกหน้า มักให้ใหญ่ให้น้อยลอกให้เบิดได้เบิด นี่ก็หน้าลอกอันนี้ลอกหน้าเจ้าของเอง ปีนี้ลอกหน้าเจ้าของเองเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าให้หกให้ เอาลูกพี่หนีไปใส่อีก ฮะ หนีไปใส่บัตรเพื่อก็บ่ได้ เดี๋ยวต่อลงน้ำมือเฮ็ดหยัง ไปทำ เราย่างหนีเขาก็ย่างหนีเจ้าเราสิว่าเราสิย่างมาหาเบิ่ง เบิ่งเราสิเฮ็ดหยังลูกพี่ ไม่เฮ็ดคอยเฮ็ดนั่นเถอะ ต้นหยัง เคลียร์ไม้นี้ก่อน ไปเมียนไม้ติพี่ย่านไม้ตกสาติ ตัดเป็นเบิ่ม มันบ่มีมันบ่มีนี่มันบ่มีสโลปสเลปก็ตัดสโลปใหม่ อืม แต่เก็บบ่นี่ก็เป็นสาเด้พี่น้องเรานั่นมาเอา เออ เอาดินมาสต็อกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ขุดไปขายอีก เปลี่ยนคำพี่น้องครับเปลี่ยนจากคำพี่น้องเป็นทุกคนได้บัดนี้เนาะมันว่า ดูดูทุกคนดู นี่ นี่ ดูทุกคนดูดูลูกพี่แกทำ เอา เอาน้ำไหลลงมาแล้วทุกคนน้ำน้ำไปจากไหนแล้ว อือ โอ้ย อย่าลงอย่าลงลงไปเล่นบ่อลึกเหมือนกันเด้นั่นน่ะ มองเราเอาน้ำใส่อยู่นี่ ตัดไปตัดมาจักหน่อยก็ฮอดเถียงเจ้าของลูกพี่น้ำมันซาน่ะขยายไปเรื่อยๆติ ขยายบ่อไปเรื่อยๆ อีกหน่อยก็ถึงเถียงนาแล้วอ่ะ อืม ตัดสโลปไม่เตะ อืม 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 เบิ่งทุกคนเบิ่ง ดูดูทุกคนดู แกว่าอยู่นี่มีฮอดปลาปลาบึกเด้เราปล่อยอยู่นี่ปลาบึกก็มีแกว่า เราเก็บฮอดขวด มีปลากระโดดด้วย อืม อืม ฝังลงไปเตะ อืม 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 เดี๋ยวก็แห้งแล้วว่ะเดี๋ยวก็แห้ง เอาละเดี๋ยวพี่ไปขยายเป็นไรเลย มันพังไว้อยู่บ้านนี่พังไว้เรื่อยจะถมไม่ได้บ้านนี่เพราะน้ำมันไหลลงมาเด้น้ำมันไหลแต่ผมน้ำมันไหลลงมาตรงนี้มาลงบ่อตรงนี้ เห็นไหมคลองน้ำคลองน้ำที่น้ำ เห็นไหม มันไหลมาแต่เถียงเลยไหลลงมานี่มาลงบ่อ โอ้ยบ่อบ่ได้ พี่พี่พี่ล่อขายนี่มันยุบลงเลยลูกพี่ลูกพี่ พี่ล่อขายนี่มัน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 สิงวยลงสาด้วยลูกพี่ มาลูกพี่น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 ี่มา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 พอแล้วพอแล้ว เห็นมันข้างไรเห็นกับพังคือเก่าละ เฮ็ดได้ก็ได้ตัวหน้าข่อยเลยสิว่าเด้หน้าก็หน้าข่อยรถก็รถเฮ็ดได้ก็ได้ตัวเลยสิว่าเด้ บ่ซะบ่บ่มีบ่อดินพี่น้องมีบ่อดินแต่ว่าเราได้เข้า เอาบ่ออยู่หน้าแล้วเอาเลยเอามันแล้วเอานี่ครับเอามาให้มันแล้ว มันจะได้หว่านข้าว บ่ใช่ว่าบ่มีดินแล้วมาหาจกหน้าเจ้าของบ่บ่แม่น นี่ บ่อดินเยอะแยะ พี่แก มาแล้วเราขึ้นมาแล้ว บ่อดินก็มีสามบ่อสี่บ่อ สุดว่างานหินตกลงกันเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อคอยติดตามชมกันเด้อเพื่อนๆทุกคนท่านผู้ชมทุกท่าน พี่รับไปรับไปแล้วงานเฮ็ดบ่อหิน ในงบประมาณสามแสนกว่าบาท คุยกันราคากันเรียบร้อย แบบเอาหินเอาหินใหญ่ออก เอาหินใหญ่ออกแล้วก็ ทำเป็นสระอโนด เดี๋ยวคอยติดตามกันชมพี่แกว่าเฮ็ดแนวไหนมันเป็นบ่อเก่านะ บ่อเก่ากว้างสิบแปดยาวหกสิบเมตร ลูกใหญ่เด้กว้างสิบแปดเมตรเนาะ สิบแปดถึงยี่สิบเมตร ที่ไปแต่งเป็นบ่อใหม่ บ่อมีแต่บ่อหินหินลูกใหญ่ๆหินแบบนี้นี่นี่ หินแบบนี้แต่ก้อนใหญ่ เราที่ไปเอาหินนี่ออกแล้วก็ที่ แปลงสาให้งามๆเดี๋ยวรอติดตาม ผลงานของลูกพี่กันได้เลย ภายในปีนี้ละบ่เกินอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านี่ละเพราะว่าน้ำมันต้องสูบออกน้ำมันต้องสูบจากบ่อซะก่อน รอชมกันเลย รับรองว่ามีโหดมันฮาแน่นอน ติดตามกันไว้ อยู่กับลูกพี่บ่เสียใจหรอกนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องเด้อคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน บ่มีหยังหลายดอกคลิปนี้ นะ เพื่อนๆทุกคนนะท่านผู้ชมเห็นบ่ ท่านผู้ชมตามผมมาเนี่ยผมพาจะเดี๋ยวงานหน้าจะพาไปดูงานโหดๆธรรมดาพี่น้องหาคลิปแกะ มีคลิปดีมั่งไม่ดีมั่งนะมี จักสิหายังท่ายังให้เบิ่งเนาะ แต่มือละเว้นละดีก็ได้ ไปไกลก็บ่ได้คือผมว่านั่นล่ะ อืม อืม เขากำลังงามแล้วหลอกงดลงงดเรียบก่อนก่อน นะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ ตอนคลิปนี้